สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นนะคะกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะสวัสดีค่ะท่านสุชาติค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณONUMAครับ สวัสดีครับ
ค่ะในส่วนนี้นะท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกาะติดกับสถานการณ์โควิดเราจะเห็นนะคะว่าในคลัสเตอร์นะคะของพี่น้องนะคะที่ทำงานก่อสร้างหรือแคมป์คนงานตอนนี้ได้รับการดูแลเพิ่มมากขึ้นนะคะเห็นบอกว่ามีการกลับมาดำเนินธุรกิจกันได้แล้วใช่ไหมคะท่าน
ครับ ครับครับ ใช่ครับ ครับ ตรงนี้ผมเรียนตั้งแต่ย้อนต้นเรื่องต้นๆไปเลยว่า
ค่ะ
ตอนเกิดโควิดระบาดเนี่ย แคมป์คนงานจะเป็นจุดที่ทุกคนสนใจ แล้วก็เป็นคลัสเตอร์จริงๆ
ใช่
ที่ทุกคนคาดหวังแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่เราแก้ปัญหาได้ทันและเร็วก็คือ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้ประชุมหารือกันมานั้นมีผมด้วย แล้วทีมคณะอาจารย์แพทย์ ก็ขอให้ปิดแคมป์คนงาน1 เดือน ปิดแล้วคืออะไรต่อ อันนี้คือประเด็นที่ต้องถาม
นี่โจทย์ยากมากเลยนะครับบอกปิดแคมป์คนงาน
โจทย์ยากมาก คือวันนั้นที่ปิดปุ๊บเนี่ยท่านนายกก็ถามกับว่าแรงงานช่วยอะไรเขาได้บ้าง อันนี้เรื่องจริงนะท่านนายกถามผมแรกว่า แรงงานไปช่วยอะไรพวกเขาเหล่านั้นได้บ้าง
แล้วท่านสุชาติตอบยังไงคะ
ผมช่วยได้ที่หนึ่งอันดับแรกเลยที่ตอบได้วันนี้ก็คือ 50% ของการหยุดเยียวยาเหตุสุดวิสัย เขาจะได้เงินจากประกันสังคม 50% หลังจากนั้นปุ๊บ ผมจะให้ระดมการจ่ายเงินให้เร็ววันต่อวันหรืออย่างน้อย 5 วันจ่ายทีเลย ธรรมดาต้องเดือนหนึ่งทีไอ้เงินชดเชย
ค่ะ ค่ะ
ผมจะหาข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยเขา ผมก็ดิ้นรนไปหามาก่อนให้พวกผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยกันก่อน
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราก็มานั่งคิดทุกวัน เราก็ไม่ได้เงินกองทุนต่างด้าวมา
อืม
เราซื้อข้าวกล่องเลี้ยงไป1,250,000 กล่อง ตั้งแต่ปิดแคมป์มาล้านกว่ากล่องนะฮะ
อืม
ทำไมเราต้องทำอย่างนี้รู้ไหมฮะ
ค่ะ
เม็ดเงินเนี่ยล้านกว่ากล่อง ถ้ากล่อง30 บาท40 บาทก็เงิน30-40 ล้าน
อืม
เงินเหล่านี้มันจะไปอยู่ผู้ทำพวกไหนคือพวกหาบเร่แผงลอยชมรมหาบเร่แผงลอย ที่เขามีผลกระทบจากการปิดแคมป์
ค่ะ
ธรรมดาเขาจะมาขายให้กับคนงานก่อสร้างได้
อยู่ตามหน้าแคมป์อะไรก็มี
อันนี้มันปิดนะก็ต้องให้เขามีรายได้
ค่ะ
เราก็ต้องไปเสาะค้นหาชมรมนี้มา เราก็แบ่งให้เขาทำไปเกาะส่วนหนึ่ง ชมรมภัตตาคารไทย ซึ่งนายกพี่เหมียว
ค่ะ
ก็ลำบากเหมือนกัน ต้องเทคเอาเองเดียว
ใช่
เราก็ไปช่วยเขาเราก็ช่วยเขา500,000
ยอดขายลดอีก
กล่อง ให้เขารับไป500,000 กล่อง หาเร่แผงลอย 250,000 ที่เหลือเราให้เจ้าที่เขตของเรา10 เขต ซึ่งให้ทิบดีกรมจัดหางานไปสำรวจ เพราะว่าหน้าแคมป์จะมีพวกหมูปิ้งขายของหามทั่วไปต้องไปช่วยเขาเก็บตกหล่นเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งทำให้เม็ดเงินมันหมุนเวียน
วันนี้ถึงรายเล็กราย
นี่เราคิดไงเราคิดเอาเงินออกไปก้อนหนึ่งเนี่ย
น้อยๆขายหมูปิ้งเลยนะ
มันหมุนหลายรอบอ่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วมัน ถึงการปิดแคมป์ครั้งนี้ถึงไม่มีเสียงอะไรมากมาย เพราะทุกคนรู้ว่าปิดแล้วได้อะไร ปิดแล้วหนึ่งประชาชนได้ความเชื่อมั่นก่อน
ค่ะ
สองทีมแพทย์ทีมหมอสาธารณสุข
เพื่อส่วนรวม
เสนอมาเราทำให้ 3เยียวยาให้เขาได้เงินให้เขาได้กิน
ค่ะ
4 ปิดแล้วต้องจบคือยังไง
อืม อืม
ตรวจโควิด ฉีดวัคซีน
อ๋อ
เอาป้ายไปติด ว่าแคมป์นี้บริษัทนี้ฉีดวัคซีนครบแล้ว 100% แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บผมก็ไปร่วมกับคณะกรรมการ50ตั้งมา50ชุด
อืม ค่ะ
กทมสาธารณสุขกระทรวงแรงงาน ลงไปตรวจพร้อมกันตรวจสุขลักษณะแคมป์ห้องน้ำห้องนอน ที่กินอาหาร
อือฮึ
ให้ความรู้เขา แล้วเช็คสำคัญสุดคือเช็คว่าฉีดวัคซีนได้เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ถ้าฉีดวัคซีนได้ 70-80% แล้วก็โอเคก็ถือว่าผ่านนี่ก็ต้องเอารายชื่อทั้งหมดในแคมป์ผ่านไปให้กับคณะกรรมการ
อืม
ของสาธารณสุขกทมที่เขาจะเป็นคณะใหญ่อีกทีหนึ่งแต่ผมหมดหน้าที่แล้วผมถือผมทำให้แล้วผมฉีดวัคซีน
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ไปแล้วประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์มันจาก622แคมป์
ค่ะ
ตรวจไป588มีผ่านไป482แคมป์ผมเรียนนะครับว่าคนเหมือนผมพูดผลเหมือนรัฐมนตรีแรงงานพูดเล่น ผมพูดมาตลอดว่าปิดแล้วต้องจบไง
อือฮึ
คนก็ถามหัวเราะกันว่าปิดแล้วจบยังไงจะจบยังไงก็นี่ไง จบยังไงก็ฉีดวัคซีนให้จบให้ได้แล้วก็ติดป้ายว่าก็ฉีดแล้ว
เขาก็ปลอดภัยพวกเราจะเดินผ่านหน้าแคมป์งานเราก็มั่นใจขึ้น
ก็ ชาวบ้าน พี่น้องประชาชนข้างแคมป์เขาก็มีความสุข
ใช่
แล้วผมถามว่าถ้าผมบอกว่าฉีดวัคซีนคือสิ่งที่มันทำที่ทำสูงสุดแล้วอะ
อืม
มีอะไรที่ดีกว่านี้อีก
อือฮึ
แล้วอย่างนี้ไม่คุณไม่อนุญาตให้เขาเปิดเหรอ
ค่ะ
ไม่ให้เขาทำงานเหรอ มันมีอะไรเหตุผลอะไรที่จะไปไม่ให้เขาทำงานอ่ะทีนี้ ถูกไหมฮะแต่ถามว่า เรามีความตั้งใจทุ่มเทไหมเราก็เครียดเหมือนกันเพราะเราพูดไปแล้วว่าปิดแล้วต้องจบ
อืม
แต่เราก็ต้องคิดเนี่ยมันไม่ใช่คุยกับคนแค่คนพันสองพันคุยคน
ค่ะ
6-7 หมื่นคน
ค่ะ
คุยกับแคมป์ตั้ง600กว่าแคมป์
อือฮึ
แต่แล้วเราก็ต้องโดนระดมโดนดราม่าโดนการเมืองตรงข้ามในการประเภทบอกว่า ต่างด้าวไม่มีอะไรจะกินเราทิ้งเขาซีนเขา ก็เราแจกอาหารเราไปส่งให้เยอะมากข้าว
คือทั้งแรงงานไทยแรงงานต่างด้าวก็ได้เหมือนกัน
เราดูแลหมด
อืมค่ะ
และนายจ้างเองก็ได้จากเงินช่วยเหลือรัฐบาลหัวละ 3,000 ถูกไหมครับ
ค่ะ วันนี้ถือว่าช่วยได้เยอะมากนะ
สื่อบางสื่อ
ค่ะ
อย่างสัมภาษณ์ผมบอกว่า แคมป์คนงานเนี่ย ที่ไม่มีคนงานต่างด้าวที่ไม่มีอะไรเลยผิดกฎหมายเลย กระทรวงแรงงานหรือรัฐบาลจะช่วยเหลืออย่างไร
อืม
คนถามคุณออนอุมาว่า เราจะช่วยเหลือเขาได้อย่างไร ก็เราดูแลเฉพาะคนที่ถูกต้องก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ส่วนที่ผิดกฎหมายถ้าเราไปช่วยเขาเราก็ละเว้น เราก็ต้องไปจับเขาอะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วถามว่าเพราะเขาบอกว่ารัฐบาลก็ช่วยหัวละ 3,000 คุณก็ตรงเนี้ยเจียดดูตรงกลุ่มนี้มันแค่ส่วนน้อย
ไปบริหารจัดการในแคมป์ช่วยกันอืม
ไปบริหารจัดการเองแต่นี่คือการสื่อสารเนี่ยบางทีเขาก็ตัดแค่คำพูดเราว่า
ค่ะ
เราโยนให้นายจ้างดูแล เราจะโยนนายจ้างดูแลถ้าเราโยนเราจะให้รัฐบาลอุดหนุนหัวละ 3,000 เหรอ ผมเป็นคนพูดและเคลียร์ ผมถ้าผมผิดผมก็ขอโทษ หรือคนเราผมทำยกตัวอย่างเงินเยียวยา การจ่ายเงินเยียวยามันมีปัญหาแน่นอนคนตั้งหลายล้านคน
อือฮึ
ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง
ค่ะ
แต่ถ้าถูกใจคน 4,900,000 คน กับไม่ถูกใจคนแสนคนผมยอมโดนด่าแสนคน
อือฮึอือฮึ
แต่คน4.9 ล้านได้ประโยชน์
ก็คือมองในแง่ของส่วนรวมคนพื้น
อย่างแคมป์คนงานเหมือนกันก็มีผิดรู้ว่ามีผิดแต่ถ้าเอาเงินภาษีประชาชน พี่น้องประชาชนคนไทยไปช่วยคนผิด
อือฮึ
แล้วผมจะตอบยังไง ถูกไหมฮะ
ค่ะเข้าใจฉะนั้นก็เป็นในเรื่องของการบริหารจัดการโดยมองถึงประโยชน์ส่วนรวมความถูกต้องเป็นหลักนะคะในสถานการณ์ตอนนี้เราจะเห็นนะว่าทุกฝ่ายก็พยายามที่จะช่วยกันเต็มที่ท่านรัฐมนตรีสุชาติอยากจะฝากนะฮะทั้งในส่วนแรงงานหรือว่านายจ้างหรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปก็ตามอยากจะฝากอย่างไรบ้างคะท่านคะ
ใช่ นายจ้าง ครับ คืออยากจะฝากให้พี่น้องประชาชน ทางบ้านนะครับว่าเราต้องให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์วันนี้เรื่องสำคัญที่สุด สองผมเองต้องให้กำลังใจข้าราชการเจ้าที่ของกระทรวงแรงงานซึ่งไม่ได้มีอัตราเพิ่มนะครับแต่เราทำงานภารกิจตรวจโควิดรักษาฉีดวัคซีนเยียวยาดูแลแคมป์
เดือนละ30วันเลยใช่ไหม 30 วัน30วัน
พวกนี้เราทำขึ้นมาที่นอกเหนือจากภารกิจแต่เราต้องทำไม่ทำ
ค่ะ
ผมพยายามให้กำลังใจข้าราชการตลอด ว่าการที่เราทำงานวันนี้มันเหมือนการออกรบนะครับ เราออกรบเราออกทำศึกเนี่ยบางครั้งเราทำศึกนี้แพ้ได้ชนะได้แต่สงครามการต่อสู้โควิดเราแพ้ไม่ได้ เราแพ้สงครามคือเราแพ้เลย ใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งอยากจะฝากว่า
ค่ะ
ขอให้เชื่อมั่นว่ารัฐบาล โดยพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องประชาชนคนแรงงานต่างด้าวดูแลเหมือนกับเพื่อนมนุษย์ที่อยู่ ในประเทศด้วยกันดูแลอย่างดีที่สุดแล้วก็สิ่งที่เราแก้ปัญหาแต่ละครั้งอาจจะช้าบ้างแต่จบแก้แล้วจบเป็นเรื่องๆนะครับ
ค่ะ
แล้วเชื่อมั่นว่าจะพวกเราจะใช้กลับมาใช้ชีวิตปกติขอให้พวกเรามีวินัย ในการดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะขอให้พวกเรามีวินัยนะคะในการดูแลซึ่งกันและกันอยู่ร่วมกันแล้วเราก็จะสามารถผ่าวิกฤตของโควิด -19 ครั้งนี้ไปได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับปุ๊กครับสวัสดีครับ